บทสรุปชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ อุปนิสัย บุคลิกภาพ สติปัญญา พันธกิจ บททดสอบ และความสำเร็จในบั้นปลายชีวิต เล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเรา นำเอาบทสรุปถึงโชคชะตาชีวิตของบุคคลที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมาเล่าให้ฟัง เป็นเรื่องราวที่ได้จากการรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวกับศาสตร์การดูลายมือ หรือหัตถศาสตร์ จากหลากหลายพื้นที่บนโลกนี้ เช่น ตำราการดูลายมืออินเดียโบราณ เขียนโดยนิชินกูมา ปี สองพันหนึ่ง ตำรา Chinese Medical Palmistry Your Health in Your Hand เขียนโดยส่งเซี่ยวฟ่าน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ตำราดูลายมือญี่ปุ่น เขียนโดยนากาโตริโอ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก และจากตำรา Palmistry for All เขียนโดย วิลเลียม จอห์น วอร์เนอร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ตำราเหล่านี้เกิดขึ้นได้จากการสังเกต การรวบรวมข้อมูล และการจดบันทึก ในช่วงหนึ่งของเวลาในอดีต ผู้เล่าจึงได้รวบรวมข้อมูลจากตำราเหล่านี้ โดยที่ไม่ได้อ้างอิงถึงความเชื่อทางศาสนา ความเชื่อในแต่ละภูมิศาสตร์ของโลกใบนี้ รวมถึงความเชื่อเฉพาะบุคคล วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่ได้เกิดขึ้นก็ได้ เพราะบริบทแต่ละบุคคลมีความแตกต่างกัน ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือส่วนใหญ่แล้ว จะมีโชคชะตาชีวิตที่ใกล้เคียงกัน จะแตกต่างกันที่รายละเอียดของแต่ละบุคคลในแต่ละตำแหน่งของกากบาทที่ปรากฏขึ้น โดยทุกๆตำราที่ได้กล่าวมาข้างต้น ได้พยากรณ์ไว้ว่า เป็นบุคคลที่ได้รับพรสวรรค์พิเศษ ที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่ พรสวรรค์ที่ได้รับ หรือความสามารถที่ติดตัวมาแต่เกิด เป็นผู้ที่มีภาวะความเป็นผู้นำในบุคลิกภาพ สามารถเก็บรายละเอียดและจดจำทั้งที่เป็นเรื่องราว หรือเฉพาะตัวบุคคลได้อย่างแม่นยำ มีความสามารถในการวิเคราะห์และเข้าใจสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี สามารถอ่านใจผู้คนที่มีปฏิสัมพันธ์ได้อย่างลึกซึ้ง มีพลังแห่งจินตนาการที่ล้ำลึก มีความสนใจพิเศษในศาสตร์ด้านจิตวิญญาณ โหราศาสตร์ ศาสนาศาสตร์ รวมถึงศาสตร์ที่ลึกลับต่างๆ ทำนายอนาคต หรือคาดคะเนว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น ได้อย่างแม่นยำ โดยเฉพาะในความฝัน มีสัญชาตญาณ ลางสังหรณ์ พลังการคาดเดา และประสาทสัมผัสทั้งหกที่ดี จิตสามารถสื่อถึงบุคคลได้โดยเฉพาะคนในครอบครัวหรือคู่ครองและคนที่คุณรัก ได้รับการปกป้องและการสนับสนุนจากทุกมิติ ก่อนจะมีเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตทั้งดีและไม่ดีจะได้รับการแจ้งเตือนก่อนเสมอไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ชีวิตในวัยเด็กของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดมาจากครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์มากนัก เช่น พ่อแม่แยกทางกัน หรือพ่อแม่เสียชีวิต รวมทั้งสถานะครอบครัวค่อนข้างลำบาก หรือในวัยเด็กอาจจะอยู่กับญาติผู้ใหญ่ แต่จะรักและเคารพบิดามารดาเป็นอย่างสูง และยังตระหนักรู้ได้ด้วยตนเองในการแบ่งเบาภาระของบุพการีตั้งแต่วัยเยาว์ ให้ความสำคัญในเรื่องของความรักความอบอุ่นจากครอบครัว มีนิสัยดื้อรั้น แต่ถ้าครอบครัวอบรมสั่งสอนมาด้วยเหตุผล ก็สามารถใช้เหตุผลได้ดีในการดำเนินชีวิต แต่ถ้าใช้อารมณ์จะควบคุมได้ยาก เพราะมีพลังกายพลังใจมากมาย และไม่ว่าจะเป็นบุคคลที่เท่าไหร่ในครอบครัว แต่ดูเหมือนว่าจะต้องเป็นที่พึ่งพาของคนในครอบครัวไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่ง ได้รับความรักความเมตตาและโอกาสที่ดีจากผู้ใหญ่เสมอ ชอบเรียนรู้ทำอะไรได้ด้วยตนเองเสมอมา และมักจะมีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนในวัยเดียวกัน มักเป็นผู้นำกลุ่มเพื่อนเล่นอยู่บ่อยครั้ง ชอบพูดคุยหรือคบหากับบุคคลที่มีอายุหรือผู้ที่มีประสบการณ์มากกว่าตน สามารถรู้เท่าทันคนมาโกหก หรือคิดเอาเปรียบ ไม่มีใครสามารถมาทำร้ายได้ ศัตรูแพ้ภัยตัวเอง ในบางกรณียังได้ศัตรูมาเป็นมิตร เพราะนั่นคือพลังแห่งโชคชะตาที่ติดตัวมา มีโลกจินตนาการสูง ชอบจินตนาการถึงชีวิตของตัวเองในอนาคตอยู่บ่อยครั้ง และทุกอย่างที่จินตนาการก็มักจะเกิดขึ้นจริงเสมอ อุปนิสัยและบุคลิกภาพของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีความขยันหมั่นเพียร มีความอดทน ความคิดที่ละเอียดรอบคอบ และคิดนอกกรอบ วุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดี ในช่วงเวลาที่ต้องการใช้ความกล้าหาญก็ใช้เป็น แต่เวลาที่ต้องการใช้ความสงบนิ่งก็สงบนิ่งได้ รักความยุติธรรม ความถูกต้อง เป็นคนที่พูดจาตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม มีอุดมการณ์ของตนเอง รักในศักดิ์ศรี ให้เกียรติและรักในเกียรติของตน มีสัญชาตญาณการเอาตัวรอดสูง เป็นคนที่ช่างสังเกต ให้ความสำคัญกับบุคคลมากกว่าวัตถุหรือทรัพย์สินเงินทอง ไม่ชอบถูกบังคับ แต่ถ้าทำอะไรด้วยตนเองจะทำได้เป็นอย่างดี มีความรักในสรรพสัตว์ธรรมชาติ เข้าถึงพลังธรรมชาติได้อย่างดี เป็นคนที่จริงจัง ไม่ค่อยชอบทำอะไรที่ดูไร้สาระ มีภาวะความเป็นผู้นำสูง มีความสุขุม แสดงออกถึงการเป็นคนที่มีเหตุผล เคร่งขรึมจริงจังไปเสียทุกเรื่อง พูดจาน่าเชื่อถือ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแม้แต่กับคนแปลกหน้า รักความสงบไม่ชอบอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดคลุมเครือ มีความมั่นใจตัวเองสูง เวลามีความทุกข์มักจะเก็บความทุกข์นั้นไว้กับตัว แต่เวลามีความสุขมักจะแบ่งปันให้กับคนรอบข้าง สติปัญญาของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มีสติปัญญาที่ชาญฉลาด มีไหวพริบดี มีความคิดที่เฉียบแหลม กล้าเผชิญกับปัญหา และแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้เก่ง เพราะมีสติที่แน่นิ่ง มีพลังจิตที่กล้าแข็ง มีสัญชาตญาณการตัดสินใจที่ดี รู้จักวางแผนชีวิต มีการจัดระบบทางความคิดอย่างเป็นระบบ และยังมีกระบวนการจดจำที่เป็นแบบฉบับเฉพาะตัว ถ้าสนใจเรียนรู้อะไร มีความแน่วแน่ศึกษารู้ให้จริง ชอบพัฒนาและไม่ปิดกั้นตัวเองในการเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆ มีความสามารถเรียนรู้ได้ในทุกๆศาสตร์ที่สนใจ พันธกิจของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่รักครอบครัว ใส่ใจผู้อื่น คนรอบข้างเสมอ และชอบที่จะเห็นความสุขของครอบครัวมากกว่าตนเอง มักจะได้รับความไว้วางใจในการจัดการสิ่งต่างๆที่สำคัญสำคัญ ที่มีผลต่อโชคชะตาชีวิตของคนอื่นเสมอ ต้องการความรักการยอมรับ แต่จะได้มานั้นต้องใช้พลังกายพลังใจมากกว่าบุคคลอื่น ชอบให้การสนับสนุนผู้คนทำในสิ่งที่ถูกต้องและดี และสร้างความเจริญงอกงาม เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยม ชอบสอน แนะนำ ชอบให้ความคิดเห็นกับทุกๆเรื่องกับทุกๆคน และมักเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้คน จะล่วงรู้ความลับและรับรู้ถึงความทุกข์ของผู้อื่น แต่เก็บความลับเก่ง แก้ไขปัญหาเก่ง พร้อมทั้งมีแนวทางที่ดีในการแนะนำไปปฏิบัติและตัดสินใจ ชอบช่วยเหลือผู้คนทางใดก็ทางหนึ่ง บางคนบวชเป็นพระหรือผู้นำทางศาสนา บางคนทำหน้าที่ครูอาจารย์ บางคนเป็นแพทย์ นักวิทยาศาสตร์ หรือนักค้นคว้านักวิจัย หรือบางคนเป็นผู้ปกป้องผู้อื่น เช่น ทหาร ตำรวจ หรือผู้มีอำนาจบังคับใช้กฎหมาย ผู้พิพากษา เพราะมีความยุติธรรมอยู่ในจิตวิญญาณ เป็นผู้ที่ชี้นำทางจิตวิญญาณ ผู้พยากรณ์ในศาสตร์ต่างๆ พรสวรรค์ที่มีสัมผัสที่หกที่ชัดเจนนั้น ในบางครั้งสัมผัสได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง การรับรู้ การได้ยิน การมองเห็น การรับรู้กลิ่น การรับรู้รสชาติ และการรับการสัมผัสทางผิวหนัง เย็นหรือร้อนขึ้นมาอย่างฉับพลัน และการรับรู้สิ่งเร้นลับหรือเหนือธรรมชาติที่แม่นยำอยู่บ่อยครั้ง ทั้งที่เป็นเรื่องที่ดีและไม่ดี ในบางเหตุการณ์ก็มีเสียงหรือบางสิ่งบางอย่างมาเตือนให้หยุดทำ หรือว่าให้ระวังตัวก่อนเสมอ มีผู้ให้การสนับสนุนอยู่ในทุกๆมิติของจักรวาลนี้ เพราะมีพันธกิจที่ต้องกระทำ บททดสอบผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ โดยชีวิตที่ผ่านมาจะต้องมีประสบการณ์เฉียดตาย ชนิดที่เจ้าตัวยังคิดไม่ถึงว่าจะรอดมาได้อย่างไร หรือจากหนักกลายเป็นเบาแบบไม่น่าจะเป็น เช่นเดียวกัน ถ้าผู้ที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนี้ไปกลั่นแกล้งใคร หรือทำผิดประการใดก็โดนทำโทษอย่างหนักเช่นเดียวกัน ทำคุณคนไม่ขึ้น ขอให้ทำใจในเรื่องนี้ได้เลย ให้ถือว่าเราเป็นผู้ให้ ให้ที่ไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทน และมักจะถูกคนอื่นเอาเปรียบจากความใจดีของตน เจอบททดสอบชีวิตที่หนักหน่วงกว่าบุคคลอื่น เจอมรสุมชีวิตที่บางครั้งก็ไม่คาดคิดว่าจะผ่านพ้นไปได้อย่างไร เป็นคนที่มักจะเจอปัญหาเกี่ยวกับความรักมามากมายในชีวิต จริงจังกับการใช้ชีวิตมาก รักใครสักคนหนึ่งจะรักจริง สำหรับคนที่มีความอ่อนไหวในความรักมักจะมีปัญหาเรื่องความรักได้ และไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักที่เป็นอุดมคติ แต่ก็ไม่ทุกคนเสมอไป เพราะสำหรับคนที่รู้จักมองข้ามและเข้าใจนิยามความรักอย่างที่เข้าใจผู้อื่น ก็สามารถมีความรักที่เป็นคู่ชีวิตได้ตลอดไป ความสำเร็จในบั้นปลายชีวิตของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ความสำเร็จที่ทรงพลังไม่ได้เกิดจากพรสวรรค์เพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากพลังแห่งความมุ่งมั่นและความภาคเพียร เป็นสิ่งที่ควรต้องมีเมื่อเราไม่มีแต้มต่อในชีวิต และเข้าใจตัวเองได้อย่างลึกซึ้งว่าต้องการอะไร มีความมุ่งมั่นและเป้าหมายในการก้าวไปข้างหน้าในทิศทางไหน เป็นบุคคลที่สามารถกำหนด อนาคตตัวเองได้ และประสบความสำเร็จในชีวิตได้ตามที่ตนตั้งหวัง มีทรัพย์สมบัติ เงินทองใช้ไม่ขาดมือ มีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าจุดกำเนิดอย่างแน่นอน แต่ส่วนใหญ่แล้วจะประสบความสำเร็จได้ในพื้นที่ที่ตนไม่ได้ถือกำเนิดมา มีครอบครัวที่อบอุ่น มีบุตรหลานคอยดูแล จะจากโลกนี้ไปแบบที่มีคนจดจำคุณงามความดี ส่วนใหญ่แล้วมักจะหมดอายุไขตามแต้มบุญที่ได้สะสมมา ไม่ค่อยเจ็บป่วยเท่าไหร่นัก แต่ถ้าเป็นก็จะเป็นหนักไปเลย จะวางแผนและจัดเตรียมความพร้อมก่อนจากโลกนี้ไปได้เป็นอย่างดี เพราะรู้ดีว่าเวลาของตนจะหมดตอนไหน เครื่องหมายกากบาทนั้นยังหมายถึงเครื่องหมายของการคูณด้วย ซึ่งผลลัพธ์ของการคูณก็จะมีค่ามากเป็นทวีคูณ การทำกรรมดีผลลัพธ์ก็จะดีแบบทวีคูณ เช่นเดียวกันถ้าทำกรรมไม่ดีก็ได้รับผลลัพธ์แบบไม่ดีทวีคูณไปด้วย พรสวรรค์เป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด ส่วนทักษะเป็นสิ่งที่พัฒนาได้จากความพยายามและความเพียร ความพยายามช่วยให้พรสวรรค์กลายเป็นทักษะ และความพยายามก็ช่วยให้ทักษะเพิ่มผลลัพธ์หรือผลแห่งความสำเร็จที่เราตั้งหวังไว้ ข้อแนะนำหลักเกณฑ์การที่จะประเมินความแม่นยำของศาสตร์การพยากรณ์ต่างๆนั้น ถ้าคำพยากรณ์สามารถพยากรณ์เหตุการณ์ต่างๆของเราในอดีตได้ และมีความแม่นยำอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ก็สามารถที่จะคาดคะเนได้ว่าอนาคตก็น่าจะมีความแม่นยำด้วยเช่นกัน วิชาดูเส้นลายมือได้รับการพิจารณาแล้วว่าเป็นวิธีที่เป็นรูปธรรมในการทำนายอนาคตที่มีความน่าจะเป็นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำพยากรณ์ ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในศาสตร์การพยากรณ์ทั้งหมด ไม่มีคำพยากรณ์ในอนาคตใดที่จะแม่นยำถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นวิชาดูเส้นลายมือยังถือว่าอยู่ในศาสตร์การพยากรณ์ระดับสูง ถ้าชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้รับชมรับฟัง เรื่องเล่าสู่กันฟังกับเรื่องมหัศจรรย์ของเรา ผม ดอกเตอร์Tang Jumphol ขอบคุณที่รับชมจนจบ และสวัสดีครับ